ของมุกเนาะทำตาสองชั้นมาแล้ว แต่ว่าตรงหางตาเนี่ยมันยังดูแบบเขาเรียกว่ามันยังดูคว่ำอยู่ ทีเนี้ยวันนี้เราก็เลยจะใช้ไหมในการช่วยยกตรงนี้เพื่อให้มันดูลักษณะแบบว่าหางตาให้มันเชิดขึ้นมา แล้วมันก็จะทำให้เอ่อเป็นการเสริมโหงวเฮ้งเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าการทำร้อยไหมแบบ Foxy Eye จ้ะ
ต้องใช้เวลานานไหมคะ
สักประมาณ ยี่สิบ นาที อ่า เดี๋ยวดูนะคะ ดูตรงนี้นะ ก็คือหางตาจะตกลงมาตรงนี้นิดนึงถ้าเรายกใช้ไหมยกช่วยมันก็จะเชิดขึ้นอย่างนี้
อืม โอ
อ่า
้ ต่างกันเลยนะคะซ้ายขวา
ใช่ค่ะ
กดนิดนึงนะคะ
อันนี้เป็นข้างที่เราทำเสร็จแล้วเนาะ หลังทำเสร็จทันทีนะคะ ดูความแตกต่างกับด้านที่ยังยังไม่ได้ทำ อันนี้ทำเสร็จแล้วก็จะเห็นความยกมุมของหางคิ้วเนาะที่ชัดเจนเมื่อเทียบกันทั้งสองข้าง โอเค เสร็จแล้วนะคะ ของของแม่มุกเนาะก็คือตาสว่างขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เจ็บไหมเจ็บไหม
ตาสว่างมากไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย
โอเค แล้ว
จริง confirm คุณหมอมือเบามาก
เนาะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เราทำแล้วนะคะ งดอาหารพวกอาหารหมักดองเนาะ แล้วก็งดแอลกอฮอล์นะคะ ไหมนี่ก็จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีอ่
โอ้คุ้ม
อ
า
มากเลย
ยู่ได้นานเลยอ่ะ
โอเค
ถ้าใครสนใจอันนี้ประมาณราคาเท่าไหร่คะ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทได้หนึ่งถึงสองปีเลยถูกมากแม่มุกหันแบบซ้ายขวาหน่อยค่ะยังปกติยิ้มหวานได้นะคะไม่เจ็บ
ค่ะ ถูกมากใช่
อืม
ค่ะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ confirm
อือฮึ
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ